สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปของชาวธาตุลมนะคะ เป็นคลิปแรนดอม ในหัวข้อที่ว่าคนที่เงียบไปเขาคิดยังไงกับเรานะคะ แล้วก็ภายใน 7 วันนี้เขาจะ take action ไหมนะคะ ดวงนี้นะคะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ทุกคนทุกท่านมันไม่สามารถตรงกับทุกคนได้ นะคะ ถ้าใครถูกจริตกับคลิปนี้อาจจะเป็นไปตามที่ไพ่พูดนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยเนาะ นะคะ แต่ว่าหมออยากให้คุณดูเป็นแนวทางนะมันคงไม่ตรงกับทุกคนเนาะไพ่อ่านสลับกันได้ด้วยมารับชมรับฟังกันค่ะ ไพ่ใบแรกก่อนนะ5ถ้วยอ่ะ ใครก้มหน้าเศร้าเนี่ย ยังคงคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆหรือเรื่องราวที่เคยทำผิดทำพลาดอะไรบางสิ่งบางอย่างมาก็ได้นะคะ ยังคิดถึงอยู่นะคะ ตรงนี้ มาดูที่ผ่านมา บางคนตกสภาวะนี้ไหม เรานะคะเป็นตัวเลือกของใครบางคนหรือเปล่าและ9ถ้วยเนี่ยเป็นรักซ้อนรักเพศเดียวกันได้ด้วยนะคะ คลิปของหมอนะคะมีคนถามว่าดูแต่หญิงชายเหรอ หมอดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ ตรงนี้นะคะมันคลิปนี้มันดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ10ดาบคือความรู้สึกที่เราโดนแทงข้างหลังหรือเหนื่อยกับความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาบางคนอาจจะอยู่เป็นสถานะแฟนแล้วนะคะเป็นครอบครัวแล้วก็ได้หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกันแล้ว มาดูปัจจุบันมาดูอดีตที่ผ่านมากันบ้างว่าเป็นเช่นไรนะคะ The Moon นะคะบางคนคุยกับชาวราศีมีนลัคนามีนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกเนาะ นะคะคนเกิดวันอาทิตย์คนเกิดวันพฤหัสธาตุลมตุลกุมเมถุน นะคะตรงนี้ Hermit ชาวกันลัคนากัน Emperor ราศีเมษลัคนาเมษคนเกิดวันอังคารนะคะคนต่างชาติก็ได้นะคะ Justice ชาวตุลลัคนาตุล ธาตุไฟเมษสิงหโนเด็กถือถ้วยคนอายุน้อย Knight ถือดาบ8ถ้วยนะคะ3ดาบ แล้ว The Hermit นะคะ The Judgment นะคะ9ถ้วย2ดาบ นะคะ2ดาบมาดูกันนะคะความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมา1คุณอาจจะเป็นแฟนกับเขาแล้วเป็นครอบครัวแต่ความสัมพันธ์นี้เขาดึงใครเข้ามาจนกลายเป็นหลักสามเศร้า นะคะเขา ไม่เคยนะคะที่จะชัดเจนไม่เคยที่จะเคลียร์อะไรกับคุณเลยนะคะหรือความรักนี้นะคะถ้าเขามีทางเลือกตัวเลือกคนนี้ก็โลเลนะคะ ลังเลรักพี่เสียดายน้องจนคุณต้องรู้สึกว่าอุ๊ยคุณต้องตัดสินใจจะติดเลือกออกมา คือเลือกเดินออกมานะคะ เก็บแต่ความทรงจำรู้สึกดีนิดนึงที่เราเคยทุ่มเทแต่ที่ผ่านมามันหม่นมันเศร้า มาเดินออกมาทั้งที่เราไม่อยากจะเดินออกมา กรณีบางคนน่ะมันไม่ใช่สามเศร้าเสมอไปนะ พูดตรงเกินไปอารมณ์เหวี่ยงวีนใส่กันในความรักความสัมพันธ์นะบางคนก็เจอคนอายุแตกต่างกันได้ด้วยนะคะ ไพ่ตรงนี้นะคนที่เดินออกมามันรู้สึกมันอ้างว้างมันไม่เติมเต็มอ่ะในความสัมพันธ์มันรู้สึกโดดเดี่ยวเลยถอยออกมา บางคนก็เป็นสภาวะที่อยู่ไกล นะคะความรักนี้ นะคะ บางคนก็วนเวียนกับสิ่งเก่าๆนะทั้งที่มันไม่ได้มีอะไรให้เราเลยเหนื่อย10ดาบขึ้นมา จบอยากจะจบอยากจะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันเหนื่อยแล้วนะคะตรงนี้ได้ด้วยนะ มาดูปัจจุบันดีกว่าค่ะว่าที่เขาเงียบไปนิ่งไปถ้าเขาไปดีลกับใครเนี่ยไปได้ดีมีสุขไหมนะคะหรือไปทำอะไรนะคะ มันคงไม่ตรงกับทุกคนนะคะตรงนี้นะ Strength นะคะสิงห์ลัคนาสิงห์เนาะ Star กุมลัคนากุม5ถ้วยนะคะ Queen ถือไม้เท้า6ดาบ เด็กถือเหรียญนะคะ6ถ้วย10ถ้วย The Death ขออภัยค่ะ4เหรียญแต่ว่ามี Death ตรงนี้ King ดาบ Death นะคะพิจิกลัคนาพิจิก3ถ้วยไพ่ใต้สำหรับเป็น Devil มังกรลัคนามังกร อันนี้หมอมิน พูดตามไพ่ของหมอเท่านั้นนะคะ หมอว่าเขาไปดีลกับคนอื่นนะคะหนึ่งนะไปคุยไปดีลกับคนอื่นแต่คนที่เขาไปดีล หมอว่าเป็นความรักที่คุณเห็นไหม Devil คือมารปีศาจซาตานหรือ ความรักที่เป็นรักมากกว่า2คนขึ้นไปคือเอาง่ายๆเขาอาจจะไปเจอคนที่มีเจ้าของแล้ว มีแฟนแล้ว นะคะความสัมพันธ์มันกลายเป็นสามเศร้า นะมันเป็นวิบากกรรมนะคะ The Devil เนี่ยถ้าเรา นอกใจเราก็จะเจอคนที่นอกใจนะคะเจอคนที่ศีลเสมอเราไม่ชัดเจนนะความรักที่ ถูกหลอกอย่างนั้นนะคะได้ด้วยนั่นถูกหลอกให้รักถูกหลอกให้เสียใจเสียเงินอย่างเงี้ยนะคะ ตรงนี้ได้ด้วยหมอว่า ความรักของเขามันใกล้เดทคือใกล้จบบางอย่างแล้วล่ะเพราะเขาก็เริ่มรู้ตัวหรือกรณีบางคนเนี่ยค่ะมันไม่ใช่สามเศร้านะ คือคำพูดที่ แรงหรือตรงไม่ค่อยให้เกียรติเราไม่ค่อยน่ารักนะฉันจะเหวี่ยงฉันจะตรงฉันจะพูดแบบนี้ นะเป็นความรักที่รู้สึกว่าเอาแต่ความคิดของตัวเองทำให้มีคนที่เดินออกมาในความสัมพันธ์นี้ถามว่าเป็นยังไง หมอว่าถามว่าอ้าวแล้วเขาไม่ลองไปดิวเหรอใช่ค่ะเขาอาจจะไปลองดิวนะกรณีนี้นะคะลองดิวลองคุยกับใครบ้างลองดู แต่มันไม่ใช่สำหรับเขานะคะความรักมันไม่ใช่อ่ะหมอว่าเขาจะรู้สึกเสียดายเรื่องเดิมๆเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณและโดยเฉพาะ10ถ้วยนะคนที่เป็นครอบครัวคนที่อยู่กันมานานและ รู้สึกว่าเอ้ย ฉันยังคงกอดรัดความรู้สึกนี้ไว้ยังคงคิดถึงคุณ คิดถึงนะคะชาวธาตุลมเนี่ยแหละคิดถึงเรื่องราวเดิมๆเก่าๆกรณีบางคนเขาไปคุยกับคนอายุน้อยในสายงานเดียวกันหรือคนคุ้นเคยคนรู้จักแต่หมอว่าอาจจะกลายเป็นรักสามเศร้าของเขาก็ได้นะคะที่เขาอาจจะไปดีลกับคนรู้จักคนคุ้นเคยคนเก่าๆแต่คนคนนี้เขาอาจจะมีพันธนาการอยู่ก็ได้ นะตรงนี้หมอว่าเขาก็พยายามที่อยากจะตัดจบเขารู้แล้วล่ะว่าเขาไปเจอสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจหรือไปเจอสิ่งที่ไม่โอเคเริ่มรู้สึกเศร้าเริ่ม นะคะยืนก้มหน้าเศร้าเนี่ยคอตกเนี้ยหรือก้มหน้าเศร้าเงี้ยเริ่มคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆที่มีกับคุณ นะที่ผ่านมาอาจจะโลเลที่ผ่านมาอาจจะลังเลหรือที่ผ่านมา อาจจะมีตัดสินใจผิดพลาดที่ไปเลือกอีกคนหนึ่งหรือบางคู่บางคนก็ ขัดแย้งกันฉันพูดตรงไม่น่าพูดแบบนั้นเลยไม่น่าพูดอย่างนี้เลยมันก็จะมี อารมณ์ผุดขึ้นมาในหัว มีคนสองคนอยู่นะคะอยากรู้อยากเห็นไพ่แปดไม้เท้าสื่อสารขึ้นมาแล้วนะมีคนจะติดต่อสื่อสารคุณมานะคะ มาดูกันบ้างว่าเขาคิดยังไงกับธาตุลมบ้างนะความคิดความอ่านที่เขามีต่อคุณนะคะ เนาะ ใบแรกเลย เขาบอกว่าคุณกลัวคุณถ้าเขาทำให้คุณเสียใจนะ เขากลัวคุณไม่เอาเพราะว่าอะไรคุณน่าจะเคยให้โอกาสและมือที่พายออกไปให้โอกาสมาหลายครั้งแล้วก็ได้ นะตรงนี้นะกรณีที่ นะเขาเป็นฝ่ายที่ทำเราหรือกรณีที่ บางครั้งอาจจะเป็นคำพูดเราไหมที่พี่พูดตรงก็ได้นะคะพูดแรงตอนนั้นหมอมินอยากจะบอกว่าไม่มีใคร perfect มากมายขนาดนั้นคือบางครั้งเราก็คิดผิดหรือพูดผิดก็มีนะคะตรงนี้แต่อย่าลืมนะคะคำว่า ผิดพลาดนะมันก็แค่ครั้งสองครั้งไม่ใช่ผิดซ้ำผิดซากนะคะตรงนี้นะผิดจนเป็นนิสัยอันนี้ไม่ใช่แล้วเนาะ มาดูกันต่อนะคะหนึ่งดาบกระเด็นออกมา หมอว่า เขาอยากเคลียร์อะไรกับคุณนะอยากคุยกับคุณหรืออยากกลับมาชัดเจนอะที่ผ่านมาตัดสินใจผิดพลาดแล้วมันก็ผิดจริงๆตรงนี้ว่าเขาไปเจออะไรที่มันไม่ได้ดังใจ อยากมาเคลียร์นะอยากชัดเจนเนี่ยไพ่เด่นออกมาเลยอยากมาง้อคุณ นะคะรอคุณมาง้อหรืออยากมาง้อคุณ นะคะ The Moon นะคะกำลังคิด The Moon นี่ชาวมีนลัคนามีนนะคะกำลังคิดซับซ้อนสับสนอยู่ในตัวเองคิดถึงเรื่องราวเก่าๆเรื่องราวเดิมๆกับคุณ6ถ้วยนะคะ7เหรียญกำลังคิดวางแผนบางสิ่งบางอย่างนะคะที่อยากจะกลับมาวันไหนคุยยังไง นะคะคุยแบบไหนดีอะไรประมาณนี้หรือ7เหรียญที่ผ่านมาเขารู้ว่าคุณทุ่มเทอย่าลืมนะ7เหรียญเห็นไหมคะ คนคนนี้กวาดต้นเหรียญใบไม้ต้นหญ้าเรือมันก็เจริญงอกงามแปลว่าความรักที่ผ่านมามันได้ถูกฟูมฟักมันได้ถูกการดูแลเอาใจใส่นั่นเองนะคะ เขารู้แหละว่าคุณดูแลเขาดีนะเนาะ นะคะ6เหรียญความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมาอาจจะเป็นคนที่ให้ก็ได้นะเช่นบางคนให้เงินให้ทรัพย์ให้ใจให้ความรู้สึกดีๆนะคะแต่ถ้าได้แต่พอได้กลับมากับความว่าอุ้ยทำไมพูดแรงใส่เราก็มีนะคะหรือความรักนี่มันเป็นความรักที่ไม่เท่าเทียมไหม ที่ผ่านมาเขาอาจจะดูแลคุณไม่ดีหรือเปล่า นะ10ดาบเหนื่อย เสียใจบางสิ่งบางอย่างก็ได้นะหรือทำให้เราเจ็บก็ได้นะคะไม่ได้ใส่ใจดูแลตอนนี้เป็นยังไงโอ้เครียดมากเลยนะคะ เครียดคิดเยอะคิดมากอยากได้คุณคืน นะคะ สองไม้เท้าเนี่ยรอโอกาสรอจังหวะบางคนก็ความรักอยู่ไกลไหม นะหรือรอโอกาสรอจังหวะรอคุยรอเคลียร์รอพูดอาจจะคุยยังไงดีอะไรประมาณนั้นนะคะ เขายังถือคุณไว้นะแปดไม้เท้าคือการพูดการคุยการสื่อสาร นะคะแต่ถ้าความคิดหมออ่านแบบนี้นะคะว่าเขายังคิดถึงคุณอยากคุยนะแต่จะคุยยังไงล่ะคุยแบบไหนดีจะเข้าทางไหนดีจะเริ่มต้นยังไงดีจะเอื้อนเอ่ยยังไงดีอะไรประมาณนั้นนะคะพอทำคุณไปเยอะไหม10 ดาบเนี่ยเหนื่อย นะคะ จัติกนะคะจัติกนี้ชาวตุลลัคนาตุลความรักนี้ หมอว่าถ้าเขาตัดสินใจอะไรที่ผิดพลาด เหมือนคนที่เอ้ยนะคะฟีลประมาณว่าอยากกลับมาเลือกใหม่นะ แต่อย่าลืมนะคะการตัดสินใจที่ผิดพลาดที่ผ่านมาจะมีคนที่เจ็บถูกไหมคะคนที่เสียใจ ก็คือนะคะชาวธาตุลมก็ได้หรือคนที่โดนทำ ยิ่งบางคนที่อยู่เป็นสถานะแฟนเห็นไหมคะเนี่ยสี่ไม้เท้าเป็นครอบครัวแล้วสามดาบธาตุลมเจ็บนะเนี่ยนะคะ ยิ่งอยากได้คุณคืนอ่ะคุณคือความมั่นคงดูแลใจใส่ดีอยากจะ take action นะอยากจะทักทายออกไปแต่โดนบล็อกไหม หรือที่ผ่านมามันมีปัญหาอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ยังเคลียร์ไม่ได้นะคะ ถ้าเขาอยากบอกเขาอยากบอกอะไรคุณลองดูนะคะ ลองดูเนาะ นะคะ อันดับแรกเลยส่องอยู่ค่ะอยากรู้อยากเห็นเรื่องของคุณเริ่มส่องแล้วนะ เริ่มส่องแล้ว โอ้บอกว่ายังคิดถึงคุณอยู่เลยสองถ้วยนะคะ ยังถือคุณไว้ในมือ อย่าลืมนะคะคิงถือถ้วยตรงนี้คุณเห็นไพ่นะคะในพื้นดวงคุณเป็นควีนถ้วยตรงนี้ คนเราจะรู้ซึ้งถึงค่าของความรักก็ต่อเมื่อเสียไป นะตอนที่เราให้โอกาสตอนที่เรายังรักตอนที่เราดูแล ทำไมไม่เห็นคุณค่านะคะตรงนี้เราเริ่มรู้สึกว่าคุณมีค่าเหงาจังไม่มีคุณจัดเม่นอยากรื้อฟื้นเรื่องราวเดิมๆเรื่องราวเก่าๆกับคุณนะคะไพ่ตรงนี้ตีคู่มาแล้วคิดถึง เนี่ยยังคิดถึงคุณเลยคุณคือคนที่ใช่สำหรับเขาแหละนะคะ ตรงนี้ขึ้นมานะเนี่ยรอโอกาสรอเคลียร์ใจเครียดมากเมื่อตะกี้มันเพิ่งออกมาเหมือนกัน นะ The World คือคุณและคนเดียวเนี่ยนะคะคุณคือบ้านคือครอบครัวอย่าลืมให้แปดไม้เท้าขึ้นมาแปดไม้เท้าคือการคุยการสื่อสารได้หมดไม่ว่าจะพิมพ์ไม่ว่าจะแชทไม่ว่าจะคุยสื่อสารคิดนะคะอยากคุยอยาก take action นะคะอันนี้ราศีเมษลัคนาเมษอยากคุยมากๆเลยคุณคือพ่อพระแม่พระคนนี้น่าจะไปทำบุญไหว้พระขอพรอะไรมาแต่ที่ผ่านมาเขารู้ว่าทำให้คุณพังเยอะหรือบางคนก็ทะเลาะกันถล่มกันไป จับได้โป๊แตกหรือบางสิ่งบางอย่างที่มันพังอ่ะ นะคะดูนะใต้สำรับมันยังขึ้นเลย6ถ้วยเนี่ย <laughs> มาดู action กันบ้างนะคะจะเป็นเช่นไร ธาตุลมต้องการความรักที่มั่นคงซื่อสัตย์จริงใจนะคะ ตรงนี้นะ ช่วงนี้ธาตุลมงานเยอะเนาะธาตุลมก็เริ่มปล่อยเริ่มวางแล้วถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่แต่คุณหรอกที่ คุณจะ take action หรือไม่ take ชาวธาตุลมบอกว่าฉันก็มีความสุขนะ ฉันก็มีความสบายใจดี เงินก็มีงานก็มีเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ก็มีความสุขดีในพื้นที่ของคุณ นะคะไนท์ถือถ้วยนะคะ คิงเหรียญ คิงเหรียญนี่ธาตุดินกันผสมมังกรนะ จัสติกนะคะ หนึ่งไม้เท้าหนึ่งดาบ บางท่านก็ได้ไปเริ่มต้นอะไรใหม่ๆกับคนอื่นแล้วเนาะนะคะ อ๋อนะคะ ไพ่ตีคู่มาเลยหนึ่งนะคะ อันนี้หมอพูดเลยนะ บางคนได้เจอคนใหม่แล้วนะคะ คนใกล้ตัว คนที่เริ่มต้นด้วยดี ความรักอันสดใสบางท่านนะคะ แต่บางท่านสิ่งเก่าๆนะคะส่องคุณนะคะส่องหนักมากเลยเนี่ยนะคะ The Emperor คิงถือไม้เท้านะคะ เด็กถือถ้วยหกถ้วย สามเหรียญได้พูดได้คุยบางคนมองภาพก็ต่อคนเดิมๆคนเก่าๆรอวันเคลียร์ใจรอวันกลับมา มาพูดอย่างนี้นะคะชาวธาตุลมบางท่านมีคนใหม่มาคุยแล้วอันนี้ก็คือ นะคะก็ถ้าท่านใดที่มีก็ นะความรักของคุณจะเริ่มสดใสแต่บางคนอันนี้หมอพูดถึงนะคะมันขึ้นมาเต็มไปหมดเลยว่า คนที่เงียบนิ่งไปเนี่ยนะคะเขาจะวนกลับมาขอโอกาสทักทายช่วงนี้ส่องคุณหนักมากเครียดด้วยคิดถึงอยากวนกลับมาบางคนก็ตัดสินใจอะไรที่มันผิดพลาด นะคะเนี่ยคนเดิมๆเนี่ยวนกลับมาง้อมาขอโอกาสคุณ นะคะ บางคนก็พูดตรงพูดแรงบางสิ่งบางอย่างนะอยากให้กลับมาหมอว่าเขาก็คิดถึงแต่เขากำลังชั่งใจ นะคะว่าจะกลับมาดีไหมนะคะกลับมาแล้วจะคุยยังไงดีคุณจะ รับไว้ไหมคุณจะนะคะคุณจะอยากอยู่กับเขาไหมนะคะอยากเคลียร์ไหมอะไรหลายสิ่งหลายๆอย่างที่คนคนนี้กำลังคิด นะคะบางอย่างก็อาจจะไม่น่าพูดแบบนั้นหรือไม่น่าตัดสินใจผิดพลาดก็มีแต่แล้วหมอว่าเขาจะอดรนทนไม่ไหวเพราะเขาเครียดมากสองคุณหมอว่าเขาจะกลับมาโดยเฉพาะ สิ่งที่คุณเป็นแฟนเป็นครอบครัวมั่นคงและคนที่ทุ่มเทให้เขา หมอขอไพ่แนะนำนะ คะ กลับมาเคลียร์ใจเคลียร์ประเด็นเคลียร์ปัญหานะคะ หมอว่าหมอทันธาตุลม แบบนี้มาหลายคลิปแล้วว่า จะได้วนกลับมาสำหรับบางท่านนะ The Empress ถามว่าคุณงอไหมตอนนี้คุณก็นั่งอยู่บนบัลลังก์ของคุณนะคะตรงนี้ คุณอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์นะคะ ไพ่ขึ้นมาหมดแล้วนะคะ วิว ช่วงนี้นะคะ คุณอยากได้ความรักที่ซื่อสัตย์นะไพ่พระนะคะ จริงใจนะคะ ความรักที่เมตตามองอนาคตข้างหน้า หมอพูดอย่างนี้นะคะ ถ้าท่านใดที่เป็นแฟนเป็นสถานะครอบครัว อยู่กันมานาน หรือพูดเรื่องอนาคตด้วยกัน นะแล้วแต่คุณนะคะ หมอว่าโชคชะตาวิวนะคะ นำคุณทั้งคู่ได้มาเจอกัน หมอพูดอย่างนี้นะคะ มีคนติดต่อสื่อสารคุณมาขอโอกาส แต่ถามว่าคุณเป็นยังไง ตอนนี้คุณก็เริ่มชิลๆแล้ว เริ่มสบาย เริ่มทำใจและเริ่มอยู่ได้มากกว่า นะ ตรงนี้แล้วแต่คุณจะให้โอกาสกันและกันนะเนาะนะคะ ตรงนี้ นะคะไพ่ตรงนี้ บางคนก็ไปไหว้พระขอพรอะไรไว้ นะคะ ถ้าในหัวข้อนี้หมอว่ามีการติดต่อสื่อสารได้พูดได้คุยได้เคลียร์ใจ ความสดใสความอบอุ่นบางคนจะกลับมา การเรียนรู้ที่ผ่านมาบางคนนะคะ ไปเรียนรู้ว่าโลกที่เขาไปนะมันไม่ใช่สำหรับที่เขาต้องการ นะคะหมอว่าเขากลับมาคราวนี้น่าจะรักกันมากขึ้น หรือบางคนมีปัญหาเรื่องความไม่เข้าใจเนี่ยจะเข้าใจกันมากกว่าเดิม สำหรับบางคนที่ใช่แล้วนะคะเนี่ยคู่แล้วไม่แคล้วกัน ขอบคุณมากมายค่ะธาตุลมอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดที่หมอมิณทำคลิปนะคะ แต่ถ้าดูดวงก็ ID ไลน์ข้างล่าง ค่าครูหมอก็ทิ้งไว้ด้วยนะคะ นะอ่านนิดนึงก่อนที่จะทักเข้ามานะคะมีแต่สิ่งดีๆนะคะ ความอบอุ่นความสดใสกลับมาอีกครั้งหนึ่งขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ